มีท่านผู้ชมนะครับสอบถามกันเข้ามาสำหรับโครงการคนละครึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะเป็นการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ท่านผูกไว้นะครับหลายคนที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับวันนี้ครับท่านยังพอมีเวลาไปผูกพร้อมเพย์เพื่อรองรับเงินโอนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจะให้เป็นครั้งเดียวนะครับแล้วก็ที่ทราบมานะครับจะไม่มีการสมทบคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับไม่ต้องสมทบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องหาตังค์มาเพิ่มนะครับเราใช้จ่ายด้วยการเข้าบัญชีแล้วเราก็จะไปใช้จ่ายได้เลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทในส่วนของสามร้อย บาทก็ยังจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในส่วนของบุคคลทั่วไปที่ไม่เสียภาษีต้องมีเงินสมทบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้วันละสองร้อยแล้วก็เพิ่มอีกสองร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ที่เสียภาษีก็จะมีการโอนให้นะครับ สองพันสี่ร้อย บาทก็จะมีการสมทบนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับก็จะมีการโอนนะครับในการเข้าบัญชีเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตอนนี้ยังพอมีเวลาให้ไปผูกพร้อมเพย์นะครับสำหรับใครที่มีเงินรับสวัสดิการเงินช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐอยู่แล้วแล้วเข้าบัญชีผู้ดูแลก็จะเข้าบัญชีผู้ดูแลนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่เคยรับเงินช่วยเหลือพิเศษจากทางภาครัฐเลยก็จะต้องไปผูกพร้อมเพย์อย่าลืมนะครับมาเตือนกันนะครับวันนี้นะครับหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสวัสดีครับ